ขับรถออกไป เที่ยวชมบรรยากาศงานสงกรานต์ ตั้งค่ากล้องอย่างไรให้ถ่ายภาพแล้วไม่เบลอ จังหวะที่ขับรถรถก็มีการเคลื่อนไหวสั่นไหว แล้วก็คนเล่นน้ำสงกรานต์เองก็เคลื่อนไหว แล้วก็มีการสาดน้ำอันนี้กรณีที่ต้องการจะจับภาพให้หยุดนิ่งนะครับ ตั้งค่า S เลยครับ ตั้งไว้ที่โหมด S S นี่คือการเอา shutter speed หรือความเร็วของชัตเตอร์นำครับ ตั้งไว้แล้วเราก็จะกำหนดความเร็วได้อย่างเช่น 250หยุดนิ่งแน่นอนครับเป็นเวลาขับรถไปตามชุมชนต้องการจะเก็บภาพบรรยากาศให้หยุดนิ่ง ตั้งไว้ที่ S ครับ อย่าไปตั้งที่ P เพราะว่าบางที กล้องหาค่าต่างๆ ให้ไม่ได้เป็นไปตามใจเราอาจจะเบลออาจจะไม่ชัดนะครับ ตั้งค่า S ขับรถ กดชัตเตอร์ชัดแน่นอนนะครับ แนะนำสำหรับการขับรถออกไปดูงานสงกรานต์ครับ